อามาติกันที่สองนี่แม่เด้อ พันตัวว่ามาเตสาวดังดวนข้าวสาเวง หาดวงพาลาเลโลกไม้ นะ หามาไว้ ใส่เลี้ยง จีมีทางวันเดีย นางก็เขียวคืนเข้ามาคำเขียวคำเข้ามาเฮือนดาลันสเบียง เนื้อดาวดวงยางหอยว่าดาเลลาง หลายปาการ ในป่าเยมาพานแหลงลา ยอมีคนเจ้ากาเทดีเลี้ยงคือและเสือและพันป่า คนไทย และที่พัน ยาทอง หาได้จอนเดินป่าใบ ข้าวไก่ แล้วข้าวมันยัง เลี้ยงสอนตาเบิกควงคู่ปวงว่า เยิงเขียว ฟ้าอยู่เนืองนาน แม่นว่าดังกาทำการสารได้ไปกว่าบ่มีหัว แม่นว่า นาเลียนสุ นาไปกว่าบ่ มีเพียนว่านี้ ดังก บางกังว น โยเจียวเจียว ให้หา ลงเจียววัน เสียดาย นะเป็นสังได้ได้ บางกาว ย้อนพองหัวใจพาบา นะนางโอวานะวิว น เห็นกัวพางดังโคน มาบวนสามคัน ดวดเป็น สีดังมาที่บาดูเบียน นางเสียนสามบง ยัง เหตุวาง นางมา เก้า ให้ หาม เมืองกู นะ ยังเสวยพ้นเมืองลานเป็นเท่าอ่านเลือสร้าง ควง จังเอา นางมาด้วยอำนาจบวงให้เก้าลวน เดียน โด ดังก็เบียงบ่ละ ลาดานชีวินขาตายไปทอคือบาที่ตาวังกาเสสีดูลานเจ้าบาที่ เสียสงยน ปากกัวในเมืองคู กูจางหัวใจดัง ก็ยังยังกูเห็นหลากหลายประการ ในป่าหิมพานต์แหลกลาน ยอมมีคนเจียวกาเทดีเลียกุลศิเลพันปัง คนไทยแหลเทพังญา ทนผาเดนะ จวนเดินป่าใบ เข้าไก่เลี้ยวเข้ามันยัง เลี้ยงสองตาเบิกควง ตัวพวงว่า เยี่ยงเขียว ปาดยวงเนืองนั้นว่าพุทธา นัง การ ทำการเดิน สันใด ไผ ก็บ่ มีหัว วางอีนางเรียนสว ไผก็บ่ มีเห็นบานเดีย ตาวันหลวง ตง ตาม มานางมา เก้า ให้ หัง หาดีจานะ ผู้หญิงทางหลายมีผัวแล้วหาผัวบ่ได้ก่อนจักลาลูกไว้ดังลานสาบาที นี่ก็บ่ มีในโลกแท้ดีเหลียง นางแลง จัง เขียนถึง
มัดที่กันสามขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า วัดป่าดงวัดป่าดงใหญ่วังอ้อ
สองสียอนเจ้า
ขอกราบนิมนต์ขน้อย
สายสา นะโม ดังก็จาง ออกไปโคจรเอว เล่นกัวกลางดวงก็จงจงใจมาเมื่อคำเขียวคำเข้ามา เดือนละสมิง เดือนดาวเมื่อนั้นเจนสางขาวใจนายสายหาย และดูแขนเห็นกูภาคดาคอน มาบวนนะสร้างพันนะนวลนะเป็นสี นางมาที่ บานโดแค่นะทุกเสียงนางก็มาสหยิง ดีเหลคำอันนี้ คนทางหลาย กล่าวไว้ก็มา ได้ แจ้ง ดวงมัน ที่ น้ำแท้ดีเหลียง ควงจังอุปมาเปรียมนาเทียมให้เจ้า มันที่ฟัง ดังนี้ นะ ก่อน เดิน น้อง มา ที่ นาลาสาเสียง จางนี้เสียจางดอยก่อพอวานาดอยนั้นบ่มีทำแรงคู่หานา ปางจะนี้เสียจางน้ำก็เพราะว่า น้ำนั้น บ่ มี นาทุก สมสนิจากผู้ ก็เพราะว่าน้ำ ผู้ตนนั้นสั่งสอนมันมีได้ลงจากนี้เสียจากต้นไม้ก็เพราะว่านาต้นไม้นั้นบ่มีกิ่ง สาขาอันกว้าง สร้างสนิเสียจากเทือน ก็เพราะว่า เทือนนั้น บ่ มีไม้ ไผ่ ไม้ ลาง และไม้ บัว ลาสาหง จากนี้เสียจางสาก็เพราะว่า สานั้นบ่มีดอกจอกและดอกบัวผู้หญิงทั้งหลาย จากนี้เสียจางผัวก็เพราะว่า ผัวตอนนั้นทุกอย่างให้บ่มีสั่ง เป็น พ่อเมียเดียวกันก็ยังได้หูห่างเป็นพญา เจ้าสร้างก็ยังได้หูยาง น้อง ทางตี นอันนี้นะคำโบราณว่าไว้ก็มาได้ นะ เจียนดองมาที่ใส่คดีมีสังญาตวาง ปวงนอนอง มานาที่ ยามเมืองกู